กลับมาแล้วเหรอจ๊ะเจ้าหนูยินดีต้อนรับ
โอ้ยรู้สึกตัวอีกทีก็เหมือนโดนดูดมาที่ไหนสักที่ อู้นี่มันคุณนะเนี่ย นี่มันบ้านคุณยายเองหรอกเหรอ โอ้โห ยังเก่าเหมือนเดิมเลยนะครับคุณยาย ไม่หัดปรับปรุงใหม่ซะบ้างเลยเหรอครับ โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Granny กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มันจะพิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะว่าเรานั้น ได้ทำการอัปเดตคุณยาย Granny นะครับผมให้มีทางหนีออกเป็นทางที่ 3 นะครับผมหลังจากที่เราหนีไปจากทางประตูและก็ทางรถนะครับ ตอนนี้ก็มีอีกทางหนึ่งซึ่งทางนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเองนะครับผมเหมือนคุณยายจะอยู่ห้องทางด้านขวานะครับ รู้สึกไม่อยากจะยุ่งด้วยเลยขอ ทำของตกแล้วก็ซ่อนตัวแป๊บหนึ่งนะครับล่อคุณยายออกมา ฉันได้ยินเสียงเจ้าหนูนั่นมันเปิดประตูเหรอ มันทำของตกไว้ด้วย มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ <laughs> แต่ว่าฉันไม่มั่นใจหรอกนะ ฉันขอวางกับดักไว้ก่อน ถ้ามันเหยียบเข้าไปแล้วล่ะก็ ฉันจะฟาดมันด้วยไม้สากกระเบือทางด้านหลังนี่แหละ โอ้โห คุณยายไม่ได้กินผมหรอกครับ <laughs> ผมเล่นเกมคุณยายเซียนขนาดนี้เห็นไหมนางแก่นั่นมันลงไปข้างล่างแล้ว ตอนนี้เราก็เข้าไปห้องทางขวา มาดูซิว่าเราเจอกับอะไร โอ้โห กุญแจรถในชักโครก โอ้ my god แล้วฉันต้องหยิบขึ้นมาจริงๆเหรอ กินนี่มันเหม็นไปทั้งตำบลเลยนะ นี่แกจะเอากุญแจรถฉันไปไหนนะฮะ กลับมา โอ้คุณยายมาแล้วครับผมทุกคนวิ่งหนีกันครับ วิ่งหนีวิ่งหนี เราจะไปที่โรงจอดรถนะครับ เพื่อไปเอากุญแจรถ ไปไขที่รถเร็วๆเร็วๆเปิดประตูทำของตกไหมโอ้ตรงนี้มีรีโมทครับ ตรงนี้มีรีโมทเร็วๆเร็วเร็วคุณยายจะมาแล้วรีบวิ่ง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  ตอนนี้เราก็ลงมาถึงโรงจอดรถแล้วนะครับผมต่อไปเราก็จะเปิด กระบะหลังรถ โอเค แต่ว่าตอนนี้เราล่อคุณยายมาก่อน และเราพบชิ้นส่วน1 ใน 3ของการหลบหนีแล้วนะครับผม นั่นก็คือวาล์วนะครับผม วาล์วนี้จะใช้ในการหลบหนีนะครับ ตอนนี้เราต้องรอคุณยายมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายจะมาตอนไหน ฉันว่าฉันได้ยินเสียงเจ้าเด็กนั่นมันอยู่ในห้องอาบอบไอน้ำของฉันนั่นเนี่ยฉันจะเข้าไปดูดีไหมนะ เข้าไปเลยครับคุณยายปิดประตูล็อกกอนแล้วก็สับสวิตช์เป็นยังไงล่ะ เอ๊ะเจ้านั่นมันทำอะไรนะแกอยู่นอกประตูนี่แกคิดว่าฉันพังประตูออกไปไม่ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> แรงของฉันน่ะมีเยอะกว่าแกเป็น2 เท่าเลยนะ <laughs> แต่ว่าตายไปแล้วครับผมโอ้โหไหนบอกจะพังประตูออกมาไงครับคุณยายเปิดประตู โอ้นอนแอ่งแมงเลยครับผมดมกลิ่นยาสลบไปผมใส่ยาสลบลงไปในไอ้น้ำด้วยนะแต่ว่าผมไม่สลบ เจ๋งโคตรๆเลยเปิดกระบะหลังรถจะได้อะไรอู้ ได้กุญแจห้องอาวุธครับทุกคนแต่ว่าเราจะเอาวาล์วไปด้วยนะครับนี่คือหนึ่งในของที่เราจะใช้หลบหนีนะครับ น่าจะเป็น1 ใน 4นะครับผม ของที่ใช้หลบหนี ห้องใหม่ครับผมขอเตรียมตัวเอาตัวนี้ขึ้นไปข้างบนไปเตรียมตัวไว้ ในห้องลับนี่คือห้องลับของเราฮ่าทุกคนคงไม่สังเกตเลยละสิท่าว่ามันมีอะไร นี่ไงครับผม ประตูลับอยู่ตรงนี้เอง วางเอาไว้โอเค เดี๋ยวเราจะไปหากุญแจมาเปิดนะครับ ซึ่งกุญแจก็อาจจะอยู่กับใครที่ไหนสักที่ที่เป็นความลับก็ได้เดี๋ยวเราลงไปเอากุญแจอาวุธเปิดมาเพื่อเล่นให้มันเซฟนะครับผมเดี๋ยวคุณยายจะมาจับตัวเรา ก็หลังจากที่รอดใต้อุโมงค์มา 2-3 รอบนะครับลงบ้านคุณยายเราก็พบกับตู้เก็บอาวุธแล้วนะครับเป็นหน้าไม้ครับผมอย่างเช่นตัวเดิมอีกเนาะแล้วก็ยาสลบที่มีปริมาณสัก10 มิลลิลิตรนะครับผม สามารถทำให้คนคนหนึ่งสลบได้เลยนะครับเป็นวันหนึ่งเลยแต่คุณยายของเรานั้นแข็งแกร่งมากเพียงแค่2 นาทีคุณยายก็จะฟื้นกลับมาทุกคนเราเจอที่หมุนด้วยแหละเดี๋ยวเราจะเอาไปหมุนที่บ่อน้ำนะครับผมโตตรงนี้เจอแต่ตุ๊กตาหมีนะครับ โอเคคุณยายมาแล้ว แกหลบอยู่ในรูนี้อย่างนั้นเหรอผมไม่กลัวหรอกนะครับคุณยายเดี๋ยวคุณยายจะลองริมรสยาสลบของผมณบัดนี้ ยายดูดซึมยาสลบเข้าไปแล้ว นอนขวางทางซะด้วยนะคุณยายออกไป เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดู ตรงนี้นี่เป็นไงคุณยายตกบันไดไปเลย <laughs> หมั่นไส้มานานแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยิงเอาไขควงนะครับข้างบนห้องตรงนี้ ผมจะบอกว่าไขควงก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ขออนุญาต เล็งยิง โอเค ตกลงมาแล้ว นึกว่าจะไม่ตกเหมือนภาค Granny Elsa แล้วนะครับผม ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตกสักที หรือ Granny Barbie ก็ไม่รู้ ภาคนั้นคือหาทางออกไม่ได้เลย โคตรยาก โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาไข สกรูหรือว่าน็อตแหละ ไม่ใช่สกรูหรอก ตรงนี้ โอเค ได้กุญแจตู้เซฟครับผม หยิบมา หยิบมา โอเค เดี๋ยวเราลองไปเปิดตู้เซฟดูนะครับว่าเราจะได้อะไร เรามา เรามาเปิดตู้เซฟกัน ชึบ โอ้ นี่ครับผม 1 ใน 3 ของอุปกรณ์ในการหลบหนี ที่ตัดโซ่นั่นเอง <laughs> ตอนนี้ทุกคนคงจะเดาลักษณะ ทางหนีของเราแล้วได้แล้วสินะครับว่ามันเป็นยังไง มันต้องมีโซ่แน่นอนแหละอย่างหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะล่อคุณยายมาฝั่งนี้ แล้วเราก็จะไปโยนของไว้ เตรียมไว้ลงไปใน ประตูลับครับผม เอาละไขควงก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ โยนไขควงลงไปก่อนเลย อาจารย์คุณยาย หน่อยแน่เกบังอาจบุกรุกบ้านฉัน เกนะเก ฉันจะตามจับเกเฮ้ยทุกคนหยิบปืนยาสลบมาเร็วๆเร็วๆยิงยิงยิงไหนหายไปไหนหายไปไหนแล้วลงลงลงก่อนลงก่อนลงก่อนตั้งหลักก่อนไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห คุณยายอย่าเพิ่งมานะครับผมตอนนี้ผมกำลังใจเต้นระทึกลุ้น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 เอาลูกยากระสุนมันไม่เข้ามือโอเคฉันมาแล้วไหนเจ้าหนูสกปรกนั่นมันจะทำอะไรโอ๊ยโอ๊ยกงประตูกองร้อนประตูกองร้อนคุณยายคุณยายอย่ากลับมาโอ๊ยออกไปขึ้นไปสิคุณยายขึ้นไป โอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่าลงมาเป็นไง บอกว่าอย่าลงมายังไงเล่าเป็นไงโอ้โห อ่ะหยิบมาแล้วที่ตัดโซ่โอ้โหนอนแอ่งเม้งอยู่เลยคุณยายเอามือออกไปนะครับผมอย่าจับผมคุณยายสลบไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็จะเตรียมของนะครับให้ครบแล้วเราค่อยโดดลงทีหลังนะครับผม โอเค วางที่ตัดโซ่ลงไป <laughs> ตอนนี้ก็เหลือแค่2อย่างครับผมเปิดประตูหาเปิดประตูหาตอนนี้สบายใจได้แล้วครับผมไม่มีคุณยายไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เลยเปิดออกมาโอ้โหไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลยไม่มีเลยโอ้มีแตงโม อะไรอยู่ในแตงโมนี่นะ ลองมาสับดูกันดีว่ามันจะมีอะไรอยู่ในแตงโมลูกนี้ มาเลยอันนี้คือกิโยตินประหารชีวิต <laughs> ชีวิตแตงโมโอ้โห master key ไม่จำเป็นเลยครับผมมันไม่จำเป็นสำหรับทางที่เราจะออกอ๋อพันท้ายปืน shotgun ปืนลูกซอง เอาดีไหมนะ รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ โยนทิ้งดีไหมก่อน อ๋อ ทุกคนเราเจอ Special Key กุญแจห้องแมงมุมครับผม อาจจะมีของอยู่ในนั้นก็ได้ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูและก็ลองไปหาเนื้อมาให้เจ้าแมงมุมกันนะครับ เอาไปเสียบเข้าไป จืบ โอเค หมุนไปแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็ลงไปซ่อนตรงนี้ มันมีอะไรบ้าง จืบ โอ้โห จืบ ไม่มี ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี เพราะว่าเราหาไปแล้ว โอเคครับผม ต่อไปเราก็จะไปหาชิ้นเนื้อครับ ชิ้นเนื้อที่จะเอามาให้กับเจ้าแมงมุม ไม่รู้ว่าตอนนี้ชิ้นเนื้อมันจะอยู่ไหนกันนะ ทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่าชิ้นเนื้อมันจะอยู่ในห้องที่คุณยายเอาไว้ทรมานคน ผมว่าน่าจะอยู่ที่ห้องนี้แล้วแหละ โอเค โดดลงไป โอ้โห เจ็บขา เจ็บขามาก แต่ก็ยังสู้ชีวิต ผมจะต้องหนีรอดออกไปจากบ้านคุณยายให้ได้เลย คุณยาย ยาย น่าจะอยู่ห้องนี้ใช่ไหม อยู่ห้องนี้ ใช่ไหม จริงด้วย โอเค เล็งดีๆ เรามีกระสุนอันเดียว จึ๊บ โอ้ ยังโดน ยังโดน เปิดประตู เอาชิ้นเนื้อกับกับดักออกมา <laughs> เฮ้ย ทุกคน เราเจออะไร เราเจอเลข2 ใช่ไหม นี่แหละคือปริศนา ที่เราจะต้องแก้ไข ไม่ใช่แหละ <laughs> ทุกคนผมเคยเล่นมาแล้วครั้งหนึ่ง มันจะมีหีบนะครับ 2 หีบ ซึ่งหีบใบหนึ่งมันก็จะมีระเบิดนะครับผม เป็นหีบที่ ว้าคุณยาย กำลังพูดอยู่เลย โอ้โห ตกใจหมดเลย จะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะ ก็หีบที่2นะครับ ก็จะเป็นของที่ เราเปิดเอามาได้ แล้วก็จะมีของอยู่ข้างในนั้นนะครับผม ซึ่งหีบที่จะตรงกับหมายเลขนี้เท่านั้นที่จะเป็นของนะครับ ถ้าหีบที่ไม่ตรงหมายเลขก็จะเป็นระเบิดครับผม มาดูห้องนี้ไม่มีอะไร งั้นเราเอาเนื้อไปให้แมงมุมดีกว่า มาแล้วจ้าเจ้าแมงมุม นี่เนื้อที่เจ้าโปรดปราน <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วในตู้นี้ก็จะมีอาหารนก อาหารนกวิ่งไปวิ่งไปก่อนที่มันจะกินหมดก่อนที่มันจะกินเสร็จ อาหารนกเหรอ โอเค เราต้องไปห้องนกสินะ ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นี่ งั้นใส่ไปในนี้เลย อึ๊บ โอเค อุ้ยทุกคน นี่แหละของชิ้นที่2ที่เรากำลังตามหา กุญแจสำหรับหนี โอเค เราเอากับดักไปล่อคุณยายมาก่อน เดี๋ยวคุณยายจะได้ยิน เพราะว่านกร้องเสียงดังมาก โอ้โห นี่วางไว้ตรงนี้ หวังว่าคุณยายจะเหยียบนะครับ ถ้าคุณยายไม่เหยียบนี่เราซวยเลยนะ หยิบกุญแจมาก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะใช้หลบหนีนะครับ อุ้ยตื่นเต้นนะ อึ๊บ โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงมาจากห้องทางนี้ใช่ไหมอ๋อคุณยายมาแล้วเหยียบเหยียบสิเหยียบนั่นแหละ เป็นปลากระป๋องโดยปริยาย <laughs> โอเคครับผมเอากุญแจไปไว้ที่ห้องลับนะครับผมเตรียมตัวหลบหนี ครับโอ้ยกับดักเกือบแล้วเกือบไปแล้วเกือบเจ็บขาฟรีซะแล้วสิ ฮ่าฮ่าฮ่าได้ของมาแล้วครับผมเกือบจะครบแล้ว2ใน3แล้วโยนไปโอเค ตอนนี้เราก็จะมาเอาของของเรานะครับ และนี่แหละคือสิ่งที่ใช้ในการไขปริศนาในรอบนี้ครับผมเอ๊ะแต่ว่าคุณยายฟื้นหรือยังนะระแวงจังเลยฮึบฮึบฮึบไม่น่าฟื้นหรอกมั้งฮึบ ไปครับผมไปครับผมทุกคนคงรู้สิว่าหนังสือนี้น่ะมันใช้ทำอะไร โอเคสับเปิดประตูลับ โอ้นี่มันแม่เซเลนดีน่านี่นะแองเจลิน่า โอ้โห คุณยายจับแม่ของแองเจลิน่ามาขังไว้มีจุดประสงค์อะไรกันนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องกระดบกระดบกระดบไปก่อนไม่งั้นคุณแม่ก็จะไม่คลานออกมานะครับผม ตอนนี้เราต้องไปหาของแล้วนะครับโอเคแต่ว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดครับผม Spider Key โอเคก่อนที่เราจะไปหาชิ้นของส่วนที่3ที่เราต้องการใช้ในการหลบหนีครับผมต้องเอากุญแจนี้นะครับไปเปิดห้องที่เราจะเข้าไปก่อนนะครับผมตรงนี้ครับผมกุญแจนี้ drop จากแม่เซเลนีน่านะครับเปิดฮึบโอเคโอ้ยโยนของทั้งหมดลงไป เดี๋ยวเราต้องไปหาของชิ้นที่3แล้วนะครับ เฮ้ยทุกคนข้างหน้าผมนี่มันคือแมงมุมใช่ไหมโอ้โห ขนาดนั้นเลยห้องทางนี้โอ้ยแมงมุมโอ้โหผมกลัวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าวิ่งขึ้นวิ่งลงสินะกลัวว้ายตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยตัวอะไรอะเมื่อกี้มันวิ่งผ่านหน้าผมไปทุกคนมันก็ตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเล่นรอบที่1ผมยังไม่เห็นตัวมันขนาดนี้ ปึ๊บโอเคโอเคเราต้องไปหาของชิ้นที่3แล้วนะครับผมโหตรงนี้ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลย เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัวไม่กล้าเดินไปเลยเหมือนจะได้ยินเสียง เดินอะไรสักอย่าง เหมือนตัวอะไรสักอย่างกำลังเดินมาเลยอ่ะน่ากลัว เฮ้ย โอ้โดนเจอตัวแล้ว ตัวอะไรไม่รู้ มันเดินแปดขามา โอ้ยแล้วมันมีหน้าคนด้วยนะเฮ้ย แต่ว่าหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆเอ้ย ใช่ไหม ใช่ไหม มันผ่านหน้าผมไปแล้ว2 รอบอ่ะทุกคน อุ้ยมันเดินเข้าไปห้องนั้นโอเค เดี๋ยวเอานี้ไปก่อนหนีไปก่อน เฮ้ยมีลิฟต์มีลิฟต์มีทางลง มีทางลง เฮ้ย ทางนี้มันไม่มีอะไร ทางนี้ไม่มีอะไร โอเค โอเค ตั้งสติก่อน ขึ้นลิฟต์ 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 โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคครับทุกคน เจอแล้วครับผม เฮ้ย แต่ว่าเสียงเดินมันไกลมาก ขามันเข้ามาข้างในห้องด้วย
เนี่ย <laughs> ถ้าแกหลบไม่ทันเมื่อกี้นี้ละก็ ฉันจะขยำแกด้วยขากรรไกรที่กว้างของฉันนี่แหละ
แล้วเมื่อไหร่มันจะไปล่ะเนี่ย ไปสักที หนีไป ออกไป อย่ามาอยู่ใกล้ฉัน หนีออกไปทางนี้ได้ไหม ขามันไปแล้ว ขามันไปแล้วอ่ะ อุ้ยไม่กล้าไปเลย
นี่แกคิดจะหนีทางนี้เหรอ
โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ยเดินไปก็เดินไปสิ จะมาทำไม ฉันจะหนี ฉันจะหนียังไง ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปนะ <laughs> แกออกไปเลย อย่า ฉันซ่อนนะซ่อนแกอย่ามายุ่งกับฉัน ออกไป นั่นแหละ เดินไป และในขณะที่ผมกำลังหาของอยู่นั้น ผมก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โอ้โห โอ้โห นั่นมันตัวอะไรอะ มันมาอีกแล้ว แม่สเลนดิน่า ฮ่าแต่ทางนี้เป็นทางจุกใช่ไหม <laughs> จับผมไม่ได้หรอกครับ โอ้โห ผมเซียนขนาดนี้ จะมาจับผมอะไรก่อน ทุกคนว่าเจ้านั่นมันกระจอกไหมอะ ทุกคนมันจับผมไม่ได้สักทีเลยอะ โอ้โห ยาว โอ้อะไรย่า <laughs> ได้กินสักที <laughs> ต้องเริ่มเล่นใหม่แล้วเนี่ย โอ้ยอะไรอ่ะ มองซ้ายมองขวาก่อนนะครับ ก่อนที่จะหยิบของที่อยู่ข้างหน้าของคุณ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ คุณอาจจะเจอกับสิ่งลึกลับบางอย่างก็เป็นได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อึ๊บหยิบเหอควงมา เอ้ย มันมาทางขวานี่หว่า เอาสิ ดีนะ ดีนะ หยิบของมาทัน โอ้ย น่ากลัว ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่าของชิ้นที่3เนี่ย มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ใช่ไหม ทำไมผมหาของไม่เจอสักที ตรงนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วนะ เอ้ย ออกไป ดู มันมี ทุกคนมันมี โอ้โห ดีใจอะของชิ้นที่3โอ้ได้มาแล้ว จะหนีได้แล้ว จะหนีได้แล้วอุ้ย แล้วคุณยายก็ยังไม่เดินมาเหยียบกับดักของเราด้วย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรา รอก็ได้ รอก็ได้ เดี๋ยวคุณยายก็เดินมาเหยียบเอง เดี๋ยวเราก็ เอาของตัวนี้นะครับ ไป ลงไปเพื่อเปิด ประตูห้องลับกัน โอเคครับผมทุกคนเรามาขึ้นลิฟต์กันนะครับผมโอ้ย เราหนีออกมาได้แล้วเอ้ย ขึ้นลิฟต์กันก่อน เดี๋ยวเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นมันจะมาหาเราเจอ นี่นะครับผม หีบที่เราได้เปิดไปแล้ว ซึ่งมันเป็นหมายเลข2 หมายเลขเดียวกับที่เราเจอในห้องชั้นบนห้องอีกาครับผม เราเปิดไปแล้วเนาะ โอเค ลงไปข้างล่าง เอ้ยเอ้ย ขาอะไรอ่ะ โอ้โห แกทำอะไรฉันไม่ได้ ทำอะไรฉันไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แง่แง่แง่ ได้จะทำปากพะงาบพะงาบอยู่นั่นแหละเอ้ย ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันอยู่ในลิฟต์ โอเค เราเข้าห้องนี้มาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการตัดโซ่นะครับผม ก็เหลือไม้กับกุญแจ ซึ่ง เราก็หาไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ต้องหนีเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเพื่อไปเอาไม้กับกุญแจมาครับผม เหลือแต่ภารกิจยากๆให้เราซะแล้วสิ โอ้โห ได้ยินเสียง ทุกคนได้ยินเสียง เสียงเดิน เสียงเดิน มันมีหลายขา มันมีหลายขามากเลย มีหลายขามาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันอยู่ตรงนี้ได้ไง มันเป็นทางจุกฉันไม่ใช่เหรอ แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ออกไป ออกไปเลย ฉันจะไปหาของ น่ากลัว อุ้ย มันอยู่ทุกที่เลยอ่ะ มันไปแวะเช็คอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันขยับตามผมด้วยอ่ะทุกคน น่ากลัว ทำไมมันเดินไม่เดินช้าเหมือนคุณยายอ่ะ ทำไมมันเดินเร็วจัง มี8ขาแต่ก็หรูนะ แต่นี่มันเดินเร็วเกินไปอ่ะ น่ากลัว เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงมันอีกแล้วอ่ะ นะทางซ้าย ว้า อุ้ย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 เฮ้ย มาแล้ว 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 ไปทางนู้นแล้ว ไปทางนู้นแล้ว ทุกคน เราต้องจูอีกแล้วนะครับ จูอีกแล้ว อ่ะ มาเดินมา ฮึบ โอเค วิ่ง วิ่ง วิ่งสุดชีวิต โอ้ ห้ามตายนะ ห้ามตาย ห้ามตาย แล้วทางไหนมันเป็นทางเข้า แล้วทางไหน โอ้ มันไม่ใช่ทางซ้าย มันเป็นทางขวา โอ้ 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 เอาไป โอ้ โอ้ย ตื่นเต้นอ่ะ อุ้ย อุ้ย อย่านะ อย่านะ เอ๊ะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อุ้ย อุ้ย แล้วทางเข้าไปเอาของแล้วมันอยู่ทางไหนล่ะ มันมาทางซ้าย ไม่เห็น ยังไม่เห็น มันยังไม่เห็นเรา เห็นแล้ว เห็นแล้ว อย่ามา ออกไป ยายบ้าเอ้ย เข้ามาทำไม ออกไป ออกไปได้แล้วให้ฉันไปหาของเถอะให้ฉันออกเถอะให้ฉันออกจากเกมนี้เดี๋ยวฉันออกจากเกมนี้ เดี๋ยวฉันออกไปเองไม่ต้องมาไล่เดี๋ยวฉันออกไปเอง โอเคทุกคนหยิบไม้มาแล้วหยิบไม้มาแล้ว มองซ้ายมองขวา อุปกรณ์ชิ้นที่สองของเราเราจะต้องเอาไปไขให้ได้โดยที่ไม่โดนกินไม่งั้นของอาจจะตกแล้วมันก็เดินเร็วด้วยแล้วฉันก็จะเก็บของไม่ได้เฮ้ย มาจากทางขวาแล้วเนี่ย ไม่นะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะว้า ออกไปอย่าไปยุ่งกับฉัน ออกไป ไปหรือยัง ถ้าฉันออกไปแล้วฉันโดนเขมือบแล้ว ฉันยังไม่มีประกันชีวิตอยู่อย่าทำแบบนั้นเลย ไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมไม่มีจริงๆแล้วใช่ไหม อึบอึบอึบเอ้ยไม่มีไม่น่ามีหรอก โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดินไปนะครับ ทำไมหาทางนั้นไม่เห็นเลยอ่ะหาท่อไม่เห็นเลยแล้วนี่ก็เดินช้ามากเลยอ่ะ เฮ้ยเดินทำไมมึงโกยเลยมึงโกยโกยไปเลยอยู่ทางนี้โอ้เข้าไป ของที่ที่สองของที่ที่สองใส่ใส่ใส่เข้าไป ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โห เฮ้ยเหลืออันสุดท้ายก็คือกุญแจโอ้กุญแจเราเอาเข้าไปข้างในห้องเดิมซะแล้วสิโอ้โหอะไรอ่ะ โหแล้วเรานี่เราต้องวิ่งผ่านมาอีกรอบนึงเหรอเนี่ยเฮ้ยผมไม่กล้าเข้าห้องนี้เลยอ่ะผมกลัวมันรอรัดผมอยู่อันเนี้ยมันดักผมอ่ะเฮ้ยผมจะเข้าไปได้ไหมเนี่ยโอ้ยน่ากลัว มันวิ่งเร็วอ่ะไม่กล้า โอเคโอเคมันจะได้ยินเสียงเท้ามันเดินมาแล้วเดี๋ยวเราต้องจุกแล้วแหละต้องใช้ความกล้านี้ความกล้านี้เอ้ยทำไมตัวมันดูน่ากลัวน่าสะพรึงกลัวมาก มันเดินมาแล้วเดี๋ยวเราจุกจุกจุกไปเก็บกุญแจมาแล้วฉันจะเอากุญแจไปคืนที่เดิมทำไม แล้วทางนี้มันใช่เหรอมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางนี้ ฉันลงทางอีกแล้วโอ้โหโอเคโอเคโอเคเข้าห้องนี้ก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้ไม่มีไม่มีโอเคโอเคใช่ทางนี้ไหมอุ้ยใช่ทางนี้ไหมโอ้มันไม่ใช่ทางนี้มันทางเปิดวาล์วนี่หว่าโอ้ยแล้วมันมาหรือยังมันมาหรือยังโอ้โห มันมาแล้ว ทางนี้แหละทางนี้โอเค เฮ้ยมันได้ยินเสียงเราอะมันมาแล้วแต่ไม่เป็นไรเฮ้ย ขากระเพกแบบนี้แต่กุญแจโอ้น่าจะเอาคืนห้องนี้ทำไม เฮ้ย ออกมาออกมาออกมาเฮ้ยกลัวถ้าโผล่ไปมันจะออกมาไหมอะ ออกไปมันจะออกมาไหมเออขาแม่ ขามันอ่ะ ฉันออกไปเถอะ ใช่ฉันออกไปเถอะ มันไปทางขวาทุกคนโชคดีโชคดีโชคดีมีชัยมีเลิกมีเลิกเอาชัยมีชัยเอาเลิก แง้มแง้มจะแงเงือเงือดูเงือไม่มีไม่มีอุ้ยทุกคนทุกคนได้เวลาหนี หนี หนีไป หนีไปเดี๋ยวไปแล้วมันไม่ใช่ห้องนี้ <laughs> ฉันลงทางอีกแล้ว ไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่โอเคโอเคนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ของชิ้นสุดท้าย โอเคปลด โอเค เฮ้ยทุกคนแล้วเราก็กำลังจะหนีได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เปิดประตูฝาท่อออกมา เงียบเงียบ ประตูท่อได้เปิดออกแล้ว และต่อไปผมก็จะบอกลาคุณยาย คุณยายครับผมขอบคุณสำหรับประสบการณ์เถื่อนๆจริงๆโอ้โหข้างนอกมันมีต้นไม้ด้วย ว้าวข้างนอกบ้านของคุณยายโอ้ยน่ากลัวนะเนี่ย โอ้โห คุณยายครับผมขอลาคุณยายก่อนแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนี่ออกจากช่องท่อได้แล้ว โอ้โห เงี้ย มันหายไปได้งั้นเหรอฉันอุตส่าห์ฝากฝังให้สัตว์ประหลาดข้างในท่อนี้จัดการมัน ขอฉันเคี้ยวหมากก่อนนะ <laughs> ลาก่อนให้พวกสัตว์ประหลาดน่ากลัวเอ้ย